คนมาเยอะวันนี้ ร้านไม่ใช่ จอดไหนว่าจอดไหน ไป
หายพอเรา
รองเท้าเด็กชั้นสอง สี่สิบ สามเจ็ด สิบเจ็ด สี่สิบ สี่สิบชั้นสาม สามเก้า อ๋อ
เยี่ยมซื้อใส่ไปแต่พอใส่ ว่างนะจ้า โหดีกว่า
สี่สิบสี่สิบ
พี่เอ๋บอกจะซื้อรองเท้าเข้าไปคุณเนี่ยเก็บตังค์ พี่เอ๋บอกจะซื้อรองเท้าให้คุณเนี่ย ได้แล้ว นี่เสียดายมาก
สี่สิบ เป็นไง
วาวด้วยเนี่ย ของตะเข็บ
หืม
ทำไมยังขายไม่ได้
สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ สี่สิบ สี่สิบสี่ สี่สิบสอง สิบเอ็ดสี่สิบ สิบสอง สีขาวเนี่ย รองเท้าไม่ได้มาลองใส่
ให้ให้พ่อซื้อก่อนอันนี้ให้พ่อเลือกก่อน ให้พ่อเลือก ลูกเดี๋ยวแม่พาลงไปดูเดี๋ยวแม่พาลงไปดู
ต้องใส่รองเท้านี่ก่อน เนี่ยสีขาวนี่ วันนั้นมานี่ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ แป๊บนึงหนูเดี๋ยว อืม ไม่รู้ พวกเนี้ย เราก็ไม่รู้นะ เดินเดินเดินดูกันเดินดู
นี่นี่นี่คู่นี้เนี่ย นี่เนี่ย
ให้ดูเฉยๆ ทำไมสิบเอ็ดใส่ไม่ได้
ก็ทดลองดูก่อนค่ะ
อ๋อ นี่มีราคาข้างใน
อืมราคาอยู่ในข้างใน
เออ แต่ราคาอยู่ มันมีราคาบอกอยู่ตรงนี้ด้านพื้นครับพื้นรองเท้ามีราคา
ลองดิ
เดี๋ยว
คู่นี้ก็สวย
คุณเหรอเนี่ย
ที่ก็สวย
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
เออตั้งมันเลยก็ของแท้ของจริง
ถือเออถือถือ หา
พี่ถือให้พ่อหน่อยพี่ก็ลองสิลูกชอบคู่ไหนก็เอา
โอ้ย
แล้วแต่
มีเสียง โดยที่อย่าเดิน ไป
พอพอพอต้องลองข้างซ้าย
พี่พี่ไปเลย
เอาข้างซ้ายพ่อ
ไม่ตกหรอกอย่าถือดีๆเอง
ได้ไหม ต้องลองข้างซ้าย
ไป ไปพี่ไป
เนี่ยให้ติดนิ้วดิ
พี่พี่เอาไป
พี่ชอบคู่ไหนก็เอานะลูก
อืม
สวยไหมวัน
พี่ใส่เบอร์อะไร ถือดีๆลูก ใส่ได้ไหมล่ะ
เห็นได้
โอ้ยอย่ามองอ่ะหนูมองไม่เห็นนะ อยากมองอ่ะ อ่า อยากมอง อยากมอง
เดี๋ยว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  ใส่ทำงาน เอาเรื่อง
ถือถือลูกถือถือเอา ห้ามไม่เห็นเลยเออ
มือกล้องเหรอมือกล้องเหรอ มีมือกล้องด้วย
อยากถ่ายอืมเดี๋ยวมันก็ตกหรอก
เนี่ยให้ให้ปุริถ่ายด้วยนะ เดิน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 ไปดู
คนคู่ไหนสวย คู่ไหนสวย
คู่นู้นคนนู้นสวยคู่นู้น
มันสวยแต่พ่อใส่ทำงานไม่ได้
เอาคู่ไหน เอาคู่ไหน
นี่ นี่ค่ะ
ท่านใดที่หยิบรองเท้ามาลอง ช่วยหยิบมาเป็นคู่นะคะ แล้วถ้าลูกค้าลองใส่ไม่ได้ช่วยกลับช่วยนำกลับไปวางไว้ที่เดิมให้เป็นระเบียบด้วยจ้า
นี่แหละ ไป
อย่า มามามาแม่ไป
นี่ก่อน
ใส่ได้ใช่ไหม
ได้สิบสองได้